กินเป็นตาแสบเนาะ
สามพี่น้องกินเหมือนกันใส่ข้าวโพด
ฮะ ใส่อะไรกันบ้างอ่ะ
ใส่ข้าวโพดผู้คอม
ของหนูใส่ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยม
ไหน ก้อนสีเหลี่ยมๆสีอะไรสีเหลือง
สีขาว
เอ๊ะ วุ้น
อ่า
ใส่วุ้นใส่ถั่วใส่อะไรกันอีก
ของข้าวโพดใส่ถั่ว
สองคนนี้คอมมีเรียนหรือเปล่า หนูไม่เปิดไลน์ดูว่ามีเรียนไหมนี่โทรศัพท์ฝากแม่ไว้นะอ่ะ อันนี้ลงทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลูก อันนี้คนโต เรียนออนไลน์ เดี๋ยวแววจะไป ไหว้ ศาลแม่นางปลื้มนะคะเพราะว่าแววได้โชคนิดนึงนะคะแล้วก็บอกไว้ว่าจะซื้อชุดไทยไปถวายนะคะแววก็ได้ชุดไทยนี่นะคะ ราคา450 บาทค่ะก็คือตามงบนะคะ ค่ะนี่ค่ะสีชมพูนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยค่ะ
ว่าไม่เจอ
บรรยากาศน่ากลัว
ลูกชายบอกว่าอยู่ตึกแบบนี้แล้วบรรยากาศน่ากลัวเขาว่าเขายังไม่เคยอยู่ เพราะเขาเคยอยู่บ้าน อันนี้ต้องค่อยๆเลยเพราะว่าจอดข้างทางแล้วมันจะออกยากมากเลยนะคะ อันนี้พี่เป็นที่จอดรถข้างเขาเรียกอะไรข้างวังใช่ไหมเขาเรียกสวนอะไรครับ
อืม สวนเขียวปะ
เนี่ยเหรออ๋อสวนเขียวแม่ไม่รู้เลยต้องถามลูก มาเจอคุณลุงนะคะคุณลุงโบกมือนะคะ โบกรถเข้าจอดนะคะก็จะมีสินน้ำใจให้นะคะ อันนี้เราจะเดินทางไปวัดแม่นางปลื้ม เดี๋ยวจะเลี้ยวไฟ ตรงนั้นใช่ไฟแดงให้เลี้ยวขวา ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่า อันนี้คือมาครั้งที่สองที่ใช้รถที่จะไปอีกทางหนึ่ง นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้เส้นทางสักเท่าไหร่เนาะ นี่ที่จำได้นะคะเพราะว่าพี่เกดเคยพามานะคะ อันนี้จะผ่านวัดอันนี้ชื่อวัดอะไรอ่ะ วัดลาดประดิษฐาน
เ
เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะคะ ช่วงรอไฟแดง 3 2 1 0 46 วินาที เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ อ้าวทำไมผ่าไฟแดงรถคันนี้เอ้ย เราก็นึกว่าเขาจะเลี้ยว ซ้ายเนาะเมื่อกี้นี้ผ่าไฟแดงมาเฉยเลย เลี้ยวมาก็จะเจอสะพานนะคะ ตรงนี้จะเป็นวัดอะไรอ่ะทางซ้ายมือ อ่านให้ฟังหน่อยวัดมหาโลกทางขวา วัดกุทีทอง ขอให้อ่านถูก ที่จำได้นะคะ เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวา น่าจะเลี้ยวไปอีกนิดนึงก็จะถึงนะคะ นี่คุณลุงนะคะ คุณลุงเก็บ ของเก่าพลาสติกน่าจะอาศัยอยู่แถวนี้นะคะพอดีตรงนี้ทางแคบจอดรถยากนะคะแล้วก็จะผ่านวัดอินทารามนะคะ ขี่เลาะไปเรื่อยๆ ผ่านวัดอินทารามมาแล้ว เอ็น น่าจะวัดต่อไป ช่วยอ่านป้ายหน่อยนะครับ ครูได้ยินแม่ไหมนะ
ปิดไมค์
ฮะ
ปิดไมค์
อ๋อ ลูกนั่งเรียนบนรถ อ้าวถึงแล้วจริงๆค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะถึงแล้ว เข้าไปจอดในที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปจอดที่ใกล้ๆ หาที่จอดรถได้แล้วนะคะเดี๋ยวพาเด็กๆมาไหว้พระนะคะ เดี๋ยวเราไปบูชา ดอกไม้นะคะให้เด็กๆไหว้ พระ หลวงพ่อขาวนะคะในวิหารค่ะ กินไอติมนะคะเอาถ้วยไอติมไปทิ้ง ค่ะ คู่หนึ่ง เลือกดอกไม้ลูก กดก่อนก็ได้ ไม่ใส่ อ้าวแม่ลืมเอาชุดไทยออกมา อันนี้อันนึง ใช่ นี่ดอกไม้ไหว้หลวงพ่อขาวเดี๋ยวแม่ไปเอาชุดไทยก่อน ลืมชุดไทยไหว้แม่นางปลื้มนะคะไหว้ย่าปลื้มค่ะ เมื่อกี้ลูกชายบอกว่าโรงเรียนเลื่อนเปิดนะคะให้เรียนออนไลน์อีก2 สัปดาห์ค่ะโหเราก็อุตส่าห์รีบมาซื้อรองเท้านะคะ นึกว่าจะเปิดวันที่29นี้เนาะ ข้ามประตูไปเพื่อที่จะไหว้หลวงพ่อขาวในวิหารนะคะอายุ600 กว่าปีค่ะ เลี้ยวขึ้นทางนู้นเลยลูกเลี้ยวขึ้นทางนู้น เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อกันค่ะ องค์หลวงพ่อขาวในวิหารนะคะ อันนี้จะถ่ายคลิปนะคะแล้วก็จะให้ลูกดูนะคะว่า ท่านกระพริบแสงจริงๆนะคะ อันนี้อยู่หน้าวิหารนะคะ วิหารหลวงพ่อขาวเนี่ยครอปเวลาเราถ่ายรูปนิ่งอ่ะจะไม่เห็น ชัดนะ องค์หลวงพ่อขาวอ่ะ แต่พอเราถ่ายวิดีโอ จะเป็นกระพริบอัตโนมัติ เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวแม่ให้ดู เดี๋ยวแม่จุดให้
เทียนหักเลย
แล้ว แม่จุดเทียนแล้วหนูก็จุดเทียนแล้วก็เสียบไว้แล้วก็มาจุดธูปแล้วก็ท่องนะโมตัสสะนะ จุดเทียนแล้วหนูก็เสียบไว้นะ จุดได้ไหม โอ้โห แล้วอันนี้หนูถือ อันนี้นะคะ
ติดเข้าไปด้านในได้ไหม
แล้วก็เราติดตรงนี้ก็ได้ติดทองก็ติดข้างในก็ได้
แม่ม 4 โมงก็กลับกันมึงอ่ะ เออ เออตีเรียนมันนี่ เออกูเรากูคนผ่า
เดี๋ยวจะติดข้างในกันค่ะ ตอนนี้ก็สต็อป อันนี้นะคะ ก็จะให้ลูกนะคะ ไปทำบุญนะคะ ก็จะเอาไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ แล้วก็ไถ่ชีวิต โคนะคะ ก็จะสาธุร่วมกันค่ะ แล้วก็เอาไปหยอดนะคะ ตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ สาธุเลยค่ะ ใครเป็นคนเอาไปหยอด แล้วแต่
จะต้อง
ก็นี่ไง ไข่โคกระบือ ตามกำลังศรัทธา แล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงปะ แล้วหนูก็ไปหยอดน้ำมันตะเกียงกันนะ เดี๋ยวแม่ พาไป มีที่หยอดไหม นั่นแหละ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียง ลูกอ่ะ เติมน้ำมันตะเกียง สาธุ จะได้ชีวิตเราจะได้อันนี้ไง หยิบกันเลย ให้พี่ก๊อฟทำให้ดู พี่ก๊อฟทำให้น้องดู น้องวิวดูก่อน วนไปทางนาฬิกานะ ทวน ไม่วน3รอบสิ วนอะได้ไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ดูแม่ นี่ดูแม่ สาธุ แต่ว่าเขาก็มีอันนี้อยู่เนาะ ก็เอา สูงๆก็ได้นะ นี่ วน อ้าว เกือบแล้ว เกือบแล้ว เพราะว่า วนไม่ได้ก็เทลงไปเลยก็ได้ เพราะว่ามัน เขามีกล่องติดอ่ะ มันก็เลยวนรอบ จริงๆเขาให้วน3ครั้งนะ พี่คอปทำได้ โอเค อย่าให้โดนไฟ ฝั่งนู้นก็ได้วิว นุ่น รูไหนก็ได้ลูก อย่าไปบัง ทำต่ำๆ วนไม่ได้ก็เทลงไปเลยลูก จ้า วนลำบาก
มีคนเขาเอาน้ำมันมา
อืม แสดงว่าพี่คอมทำได้ พี่คอมวนได้
อืม
หุยไฟลุกชุกชุ่มมากเลยอ่ะ เฮ้ยแสดงว่าน้องคอม ฮะไป น้ำมันติดมือเดี๋ยวเราไปล้างข้างนอกกันเนาะ น้ำมันตะเกียงต้องมาล้างมือนะคะน้องวิวพอยัง
นู่น กินอ่ะ
เดี๋ยวใช้แอลกอฮอล์ก็ได้อ่ะ ล้างมือ เมื่อกี้คุณลุงไปเปิดน้ำให้ อ่ะ แล้วก็ถือให้แม่ด้วยแม่ล้างด้วย แม่เปื้อนมือหนึ่ง อ่ะ ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ คุณลุงไปปิดน้ำให้นะคะน้ำอยู่ไกลมากเลย
ก่อนเคยไปที่ตั้งค่ายของพม่าค่ายหนึ่งวัดนี้ไม่โดนพม่าเผาพม่าเคยไปตั้งค่ายอยู่นี่ตอนที่ไม่เป็นกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่คนหลายคนถ่ายไปเห็นพ่อขาวคือว่าเป็นที่ตั้งค่ายของพม่า600 ปีจะมีสองวัดที่พม่ามาตั้งค่ายและไม่ได้เผาคือวัดแมงปื้วัดน้ำพระเมรุสองวัดนี้ครับ
อืมค่ะ
ส่วนเมืองหลวงพระนครศรีอยุธยาคือหน้าพ่อมงคลเมืองเพชรแต่เห็นได้วัดวังจนเผาหมดเลย
ค่ะ
แล้วมีอยู่วัดนึงคือวัดมหาธาตุที่มีเศียรพระในต้นโพคือวัดมหาธาตุ
ค่ะ อ๋ออันนั้นน่ะหนูเคยไปอยู่ เคยไปสองครั้ง
นางพ่อมงคลเมืองเพชรสังเกตได้วัดวังจุดเผาหมดคือเป็นที่ตั้งของ อยุธยาและพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
แรกมาตีกรุงศรีอยุธยาไม่สำเร็จคือว่าครั้งแรกมาตีที่วัดหน้าพระเมรุใช้ปืนใหญ่ยิงจังหวะปืนใหญ่แตก เลยไม่สำเร็จกลับไปประเทศ กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่สองคือพม่าท่านมา
ค่ะ
ตีกรุงศรีอยุธยา
อืม หนูรู้ประวัติอยู่แต่ว่าไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่
ที่กรุงศรีอยุธยาเสียเพราะอะไรบ้างเพราะคนไทยเป็นข้าศึกเองไม่เลยเสีย ชื่อหลวงอะไรไม่ทราบชื่อว่าพม่าตั้งค่ายบอกว่าย้ายที่ไอ้เมืองหนึ่งที่จังหวัดพรยา แล้วบอกเอา พอบอกตีกันง่ายคือผ่านวันจันทร์เกษม วันเกษมก็จะเปิดประตูหลังวังให้
ค่ะ
เพราะทางวัดหน้าพระเมรุมัวแต่ยิงมือใหญ่สู้กัน
อืม
ตอนนี้เปิดประตูหลังวังก็ถูกฆ่าตายไม่สำเร็จ
ค่ะ
แล้วพม่าไม่วอไว้เพราะขนาดบ้านเมืองพอยศถูกฆ่าตายชื่อหลวงอะไรไม่ทราบ
ค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
สู้ไปเลยไอ้เวสคนละ5
จุดธูป
ดอกเลยเว้ยไปว่าขอพรไม่ปื้มได้เก่งอะไรนะ
จ้ะอันนี้ทุบ ตีค้องตีค้อง
ตีเลยนี่มีสองอันมีสองอันมีสองอันนี่ยันนะ
ขอพรขอพร อ่า ตีขอพรลูก
คนละ3 ครั้งตีเลย
ขอพรอยากเป็นอะไร คุณลุงแนะนำดีมากเลยค่ะคุณลุง เจอครั้งที่สอง เดี๋ยวจะอุดหนุนลอตเตอรี่อย่าไปไหว้แม่ปื้มก่อน
เด็กดังๆ
ดังๆเลยลูก ขอพรไว้ลูก
เล็กอยู่บ้านแสงแน่ข้างหลังเซ่เล็กอยู่บ้านแสงเหรอ
ม
บ้านแสงเหรอ
ันสร้าง
ข้างล่างมันเขียนว่าบ้านแสง
มันสร้างค่ะ
อ๋อบ้านสร้างเหรอ
ครับ
เออใช่บ้านสร้างบ้านสร้างบ้านสร้าง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่ตีบ้าง ใช่ค่ะ
แถวอำเภออุทัยเลย
บางปะอินขึ้นอำเภอบางปะอิน
เดี๋ยวเล็กตียัง เล็กตียัง เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปจุดธูปคนละ5 ดอกแล้วไปบอกแม่เปิ้ลว่าเอาจะทำถวาย
5 ดอก ธูปอยู่ตรงนู้น จุดธูปไปไหว้ ย่าปื้มกันค่ะ อยู่หลังวิหารเนาะ จับไกลๆแล้วก็ทิ่มลงอย่างนี้ค่ะลูก ใช่ค่ะ คุณลุงบอกให้เราจุดธูป5 ดอกนะคะ ไปแก้บนนะคะ พอดีเราถูกรางวัลนิดหน่อยนะคะ เราบอกว่าถ้าเราได้เราจะมาถวาย เป็นชุดไทยค่ะ เดินเลี้ยวทางนี้เลยค่ะ เลี้ยวขวาแล้วก็จะมีทางเดินไปเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยนะคะ แม่ปื้มจะเป็นชุดสีนี้นะคะ ที่ว่าแววเลือกมานะคะ อันนี้ราคาซอฟต์ๆค่ะ เพราะว่าเราได้มัน นิดหน่อยนี่ค่ะ 450 บาทนะคะ เวลานี้ก็สต็อปก่อน บอกให้เด็กไปไหว้ ย่าปื้มนะคะ หนูมาที่นี่ประจำเหรอลูก
ประจำ
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ยกมือไหว้คนโตด้วย นิสัยดีจังเลยอ่ะ นิสัยดี น่ายกย่อง เขินเขิน <laughs> ฮะ
เขินคัน
ฮะ
ครับ
คันเหรอ อันนี้ให้ลูกชายลูกสาวนะคะ ไหว้ขอพรนะคะ
เอาชุดไทยวางไว้ตรงกระจาดครับ
อ๋อ ไว้ตรงขาใช่ไหมลูก อ๋อ ครับ เดี๋ยวป้ายังไม่ได้ไหว้ เดี๋ยวป้าไหว้ก่อนนะครับนะ
เอานั่นออกสิ เอาไปแขวนไว้ตรงฝา
อ๋ออันนี้ช่วยดูย่าปื้มเหรอนะที่ศาลย่าปื้มหนูมาประจำเหรอลูก
ครับผม
เพราะว่าป้าเพิ่งมาครั้งที่สองเองนะเนี่ย ใส่พานนะคะเดี๋ยวเราใส่พานน้องจะเป็นคนเอา ไปไว้ ในไหนในตู้เหรอลูก
ครับผม
ครับไว้ในตู้
เรียกไปแท็กเล่น
แล้วให้ป้ายกไหว้ใช่ไหม เดี๋ยวป้าถอดรองเท้าก่อนนะ
พอปักธูปเสร็จแล้วก็เอา
ครับ
ตู้ไหนอ่ะ
ตู้สองก็ได้
ดูช่องดิพี่
วางก่อนเลยลูก นี่เด็กเอาไปห้อยให้แล้วค่ะ อ๋อเอาไปห้อยด้านนู้นอ๋อมีหลายตู้
สามตู้
อ๋อมี3ตู้เราก็เห็นแต่ตู้แรกอ๋อ อุ้ย
ตู้แรกตู้สองเต็มหมดเลย
นี่ เต็มหมดเลย อันนี้ เป็นตู้ชุดไทยของย่าปื้มนะคะตอนแรกมองเห็นนึกว่ามีแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะคะอ๋อมีด้านนี้ด้วยนะคะทั้งหมด3ตู้ อันนี้เขาเรียกไก่อะไร ไก่แจ้ เนี่ยไก่แจ้นะ หลวงตากวาดทำความสะอาดรอบวิหารนะคะ ไม่คิดว่า
หนูก็ไม่เอาอะไรมาแม่ให้ใช้ไม่เป็น
จริง ไหว้ขอพรนะคะ ขอพรหนูอยากเป็นอะไรอ่ะ ขอพรแล้วทำให้ได้ด้วยนะคะ ต้องนะโมตัสสะ3ครั้งก่อน เดี๋ยวพาเด็กไหว้ขอพรแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอุดหนุน ลอตเตอรี่ก่อนนะคะ ของคุณลุงนะคะ ที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะ
ภาพนะภาพนั้นนะ
อ๋อภาพก่อนสร้างวัด นี่ ก่อนสร้างวัดเป็นภาพ โบราณ ภาพสมัยก่อนข้างหน้า
เป็นเสมาสมัยก่อนเป็นดีไซน์เขาเป็นคนไม่เปิด
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ ใบเท่าไหร่คะ
ใบละ100ครับ โอ้นี่อยู่ทีมเชลซีตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ย
<laughs>
อันดับหนึ่งพรีเมียร์ลีก แกบอลแม่ปื้มอีกครับ
จ้าหนูแก้บนแม่ปื้มอันนี้นะคะ
ครับแล้วถูกหวยแกบอลแม่ปื้มอีกครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณดี
<laughs> ได้แล้วนะคะ เลขนี้นะคะ ซื้อตามเลยค่ะ เดี๋ยวไหว้แม่ตะเคียน ก่อนนะคะขากลับค่ะ กลับแล้วนะคะ